สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกาแฟสีเข้ม Channel ค่ะเชิญชมคลิปได้เลยค่ะ นอนกันหมดแล้ว ไข่มุกอะ ไข่มุก ไม่ใช่อะไร ขาวต้องขาวขาวขาวไหม ขาวขาว ขาวเอ้ย ขาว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  ไข่มุกไข่มุกนอนแล้วไข่มุก ไข่มุก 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 น้องไข่มุก เอาเล่นอยู่ที่เลยอ่ะตัว มะขาวทางนี้ลูกมะขาว มะขาว แอบพี่เสือแอบพี่เสือป่ะ เสือ ไหนพี่เสือ เอ๊ะพี่เสือ เอ๊ะเดี๋ยวได้ไหนแล้วลูกไปนะ มะขาว